สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับเพื่อนๆชาวธนูลัคนาธนูนั่นเองนะคะ และเป็นคลิปรายไตรมาสนะคะ หรือ 3 เดือนหลังจากนี้เอมมี่จะทำคลิปราศีนะคะ ในทุกๆ 3 เดือนแล้วกันเนาะ เพื่อที่จะได้ทำคลิป pickacard และ pickadeck มากขึ้นนั่นเองนะคะ ในช่วง 3 เดือนหลังจากนี้นะคะ ซึ่งก็คือประมาณช่วงเดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 นะ การงานของคุณชาวธนูจะเป็นอย่างไรบ้างคะ <laughs> 2 เหรียญเนาะ ยังกลับไปกลับมาอยู่นะคะ ยังแบบเขาเรียกว่ามีเรื่องเดิมๆที่คุณจะต้องจัดการต้องเคลียร์นั่นเองนะคะ และมีไพ่ The Fool ด้วยเหมือนกับคุณอยากรักอิสระในตัวเองมากขึ้นน่ะ หรือบางคนชาวธนูอาจจะอยากโฟกัสในเรื่องของการงาน ธุรกิจส่วนตัวมากกว่าการทำงานประจำด้วยนะคะ คุณมีทางเลือกเข้ามา มีอะไรหลายอย่างที่คุณจะต้องทำ มีความรับผิดชอบหน้าที่ของคุณมันมากมายก่ายกองซะเหลือเกินนะคะ งานคุณค่อนข้างหนักแต่แน่นอนคุณ balance ตัวเองได้ดีเลยเป็น King of ถ้วยขึ้นมาแปลว่าอะไร คุณยังสามารถที่จะทำงานได้แล้วก็เที่ยวเล่นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ มีโอกาสในการเข้าสังคม มีเกณฑ์ในการใช้เงินเยอะขึ้นด้วยในเดือนนี้นะคะ คุณควรระวังอะไรในเรื่องของการงานบ้างคะ ถ้าเป็นเรื่องราวที่ต้องระวังนะ งานใหม่โอกาสใหม่ที่จะได้รับนะคะ หรืออาจจะมีแนวโน้มในเรื่องของการเดินทางมากขึ้น อาจจะไม่ค่อยได้หยุดนิ่งอยู่กับที่แล้ว มีโปรเจกต์ใหม่มีงานใหม่ มีโอกาสใหม่มาให้คุณทำซึ่งอาจจะเป็นงานที่คุณไม่ค่อยถนัด แล้วคุณต้องไปทำความเข้าใจเยอะนะคะ ซึ่งคุณเก่งคุณทำได้อยู่แล้ว ชาวธนูเอมมี่ไม่ค่อยห่วงคุณเลย สิ่งดีๆที่คุณจะได้รับล่ะคะอะไรที่เป็นเรื่องดีที่คุณจะได้รับ คุณจะ โชคเข้าข้างมากๆเวอร์นะ The Judgment ขึ้นมานะคะ บอกเลยว่าสิ่งดีๆที่คุณจะได้รับคือโอกาสใหม่ หากคุณรอคอยโอกาสบางอย่างนะ มีแนวโน้มที่จะได้เฉลิมฉลองและได้รับความสำเร็จในช่วงนี้ด้วย สิ่งดีๆคือการที่คุณอาจจะไม่ต้อง work from home แล้วนะคะ ดีไหมดีแหละ ไม่เบื่อใช่ไหม มีโอกาสได้เข้าไปทำงานร่วมกับผู้อื่นมากขึ้นนะ คุณจะได้รับ มอบหมายแล้วกันเนาะในการที่จะพยายามทำอะไรให้มันสำเร็จมากขึ้นด้วยตัวของคุณเอง มีความมุมานะอดทนในตัวเองมากขึ้น โอ้โห สิ่งที่ดีคือสองดาบเข้ามา เรามองว่าการสื่อสารจะชัดเจนนะคะ การเขาเรียกว่าการ คุยกับคนอื่น คนรอบข้างจะเด่นมากๆเลย โดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร การประสานงาน การเดินทาง เทคโนโลยีต่างๆ เอื้อให้กับคุณมากๆนะ รุ่งแน่นอนนะคะสองดาบคืออะไร ข้อดีสิ่งดีที่คุณจะได้รับ โอเค หลายๆอย่างที่เข้ามาหาคุณนะคะ ดูเลยบอกเลยนะ ดูนิ่งเลือกไม่ได้เพราะอะไร อันนึงก็ดีมากอ่ะ อีกอันนึงคืออนาคตก็ดี ใครนะคะ ที่เป็นชาวธนูและมาดูคลิปนี้แนะนำนะ คุณควรมีงานเสริมนะคะ การลงทุนก็ได้นะ เช่นการเล่นหุ้นนะคะ การซื้อ อสังหาริมทรัพย์นะการ ใช้เงินต่อเงินน่ะ ธนบัตร มีไหมพันธบัตรรัฐบาลออมสินอะไรแบบนี้นะมีโอกาสที่ดีมากๆเลยอะค่ะที่คุณจะได้รับอะไรที่เป็นดูเป็นเงินเป็นทองมากๆหากใครว่างงานอยู่อยากหางานนะคะมีโอกาสที่จะได้ไหมในช่วง3เดือนข้างหน้านี้10ถ้วยมีโอกาสได้นะ10ถ้วยคือการเฉลิมฉลองความสำเร็จความอิ่มเอมใจในตัวเองอยู่แล้วนะคะมีโอกาสได้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะเอมี่มองว่าประมาณเนี่ยเดือน8น่าจะพอมีแนวโน้มที่ดีสำหรับคุณหลายๆคนแล้วนะคะ มีโอกาสดีมากๆเลยแล้วก็จะมีคนมาแนะนำงานให้กับคุณด้วยนะอยากให้คุณเปิดใจมากๆแล้วกันนะคะแล้วก็อยากให้คุณลองที่จะกล้าในการที่จะไปสัมภาษณ์งานดูก่อนหรือก็ไปสมัครงานดูก่อนนะคะมีโอกาสที่ดีมากๆไพ่มันขึ้นมาดีมากเลยแต่อย่าคิดเยอะไปนะก้าวคทาขึ้นมาคืออาจจะได้งานหรืออาจจะไปสมัครงานแต่คิดเยอะว่าอุ๊ยเขาจะรับไหมเราควรใส่เสื้ออะไรไปคิดเยอะเลยเวลาไป ระวังนะถ้าอยากสมัครงานอยากหางานมีโอกาสได้นะคะแต่คุณต้องทำอย่าคิดเยอะนะคะ ถ้าอยากบอกอะไรเราเกี่ยวกับเรื่องงานเพิ่มเติมนะคะ The Justice โอ้โห มีเกณฑ์เซ็นสัญญาจริงจังเลยอะ The Hermit เนี่ยเราพูดเลยนะ คุณทำในสิ่งที่คุณชอบอะเอื้อประโยชน์ให้กับเราจริงๆ The Hermit สิ่งที่คุณสนใจ อยากทำมากๆอะทำไปเลยนะคะ โอเคไพ่ขึ้นมาเลยนะ แปลว่าอะไรนะคะ คุณต้องชัดเจนในตัวเองแล้ว ถ้าคุณอยากได้อะไรหรืออยากทำอะไรในเรื่องของการงาน แนะนำให้คุณหาข้อมูลให้ดีก่อน The Hermit ที่ขึ้นมาหาข้อมูลเยอะๆ เพราะอะไรนะคะ มันมีไพ่5ถ้วยขึ้นมาพร้อม8ดาบ ระวังนะ คุณอาจจะย่ำอยู่กับที่หรือปัญหาบางอย่าง เส้นผมบางภูเขามากๆ ไพ่แนะนำเลยว่าให้คุณ manage การงานของคุณให้ดีและชัดเจนในตัวเองเลยว่าต้องการอะไร 1 2 3 4 5 คุณอาจจะมีเรื่องที่ผิดพลาดหรือผิดหวังไม่ได้ดั่งใจ แต่อย่าไปจมอยู่กับมันนาน ทุกคนนะคะ ที่จะทำงานมันจะต้องมีทั้งสิ่งที่ ดีและไม่ดีถูกป่ะ มันไม่มีอะไรที่ดี 100% หรือไม่ดี 100% แต่คุณต้องพยายามที่จะ อย่าไปโฟกัสกับสิ่งที่มันเป็นลบมากจนเกินไปเนาะ และไพ่สรุปคือดีมาก The Magician เป็นตัวของตัวเองไว้เลยนะคะ การงานของคุณผ่านได้ฉลุยแน่นอน และ The Hermit ขึ้นมาพร้อม The Magician ยังไงเอมี่ก็ต้องบอกคุณนะ อย่าลืมหางานเสริมนะคะ หรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณถนัดและคุณอยากทำอ่ะ เป็นจังหวะ 3 เดือนที่ดีที่คุณจะได้ฝึกปรือตัวเองเพื่ออนาคตของคุณจริงๆนะคะ เอาใจช่วยสำหรับชาวธนูด้วย เดี๋ยวไปฟังความรักกันต่อเลยจ้า ความรักของเพื่อนๆชาวธนูนะคะ มาดู emotional ไพ่ภาพรวมดูก่อนนะคะว่า ชาวธนูแต่ละท่านนะคะ คิดยังไงกับความรักเนาะ จริงๆแล้วถ้าดูแบบนี้นะคะที่ผ่านมานะอดีตการงานสร้างของคุณเองนะคะ ก็เขาเรียกว่าก็มีความสุขดีนะในแง่ของความรักความสัมพันธ์คุณ happy กับเพื่อนกับคนรอบข้างนะคะณปัจจุบันค่อนข้างแบบเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆเลยอยากเริ่มต้นอยากทำอะไรด้วยตัวของคุณเองดูแล้วไม่ค่อยคือถ้าคุณมีความรักนะก็ต้องเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะไม่ค่อยอยากปรับตัวเองเพื่อใครเท่าไหร่นะคะอยากเป็นตัวของตัวเองแบบนี้เลยนะมีแนวโน้มแล้วกันนะคะที่โอ้โห The Devil ขึ้นมามีโอกาสที่จะหลงรักใครมีเสน่ห์คนรอบข้าง The Devil ที่ขึ้นมาคือชอบความท้าทายในตัวเองอยู่แล้วนะชาวธนูในช่วงนี้นะคะคุณอาจจะได้ไปข้องเกี่ยวกับความรักที่มีมากกว่า2คนได้ นะคะสุดท้ายแล้วนะยังไงไพ่ก็ต้องบอกคุณว่าเฮ้ยนิ่งไว้ก่อนนะไม่ต้องรีบร้อนนิ่งสยบทุกความเคลื่อนไหวเลยบางครั้งคือการที่คุณไปแอบชอบคนมีเจ้าของหรือคุณมีความรักความสัมพันธ์กับใครแล้วมีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายไพ่ยังไม่อยากให้คุณรีบกระโตกกระตากมากนะคะอยากให้คุณพยายามที่จะ อยู่เฉยๆแล้วก็มีความสุขกับปัจจุบันไปก่อน หลายๆคนก็ยังมองเลยนะคนรอบข้างบอกคุณว่าอะไรสี่เหรียญที่ขึ้นมาเขามองว่าเฮ้ยคุณดูเป็นคนไม่ค่อยปรับตัวเองเพื่อใครซึ่งจริงไหม The Magician ขึ้นมันจริงอยู่แล้วอะเราอยากเป็นของเราแบบนี้นะคะ ปัญหาเลยคือการมีความแตกต่างกันระหว่างคุณทั้งคู่นะในแง่ของความรักความสัมพันธ์เนาะแต่นี้ไพ่สรุปว่าเป็นหนึ่งเหรียญพูดเลยนะคะชาวธนูคุณพร้อมแล้วที่จะมีความรักไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์อะไรที่มันยากลำบากแค่ไหนคุณจะสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้ในการที่จะพัฒนาความรักของคุณให้ เติบโตอย่างสวยงามโอเคป่ะแต่แค่ในช่วง3เดือนนี้นะคะคุณอาจจะยังต้องนิ่งสยบทุกความเคลื่อนไหวไปก่อนเนาะการนิ่งในที่นี้คือเพื่อให้ตัวคุณเองนะ ฝั่งความสัมพันธ์หรือความรักที่คุณมันกำลังจะก่อตัวขึ้นน่ะ เบรนเข้าด้วยกันได้แล้วมันจะมีจังหวะบีสที่ตรงกันนั่นเองลองไปดูสำหรับคนโสดสิว่าคนโสดจะเป็นอย่างไรนะคะ ความรักคนโสดใน3เดือนข้างหน้านี้นะคะลองมาดูกันสิคนโสดนะคะเอมี่มองว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะมีโอกาสในการที่ได้พัฒนาความสัมพันธ์หรือได้คุยกับใครบางคนจากอดีตการงานสร้างก็ได้เป็นเพื่อนเก่ากลับมาหาคุณก็ได้นะคะคุณต้องการการเปิดเผยความชัดเจนมากขึ้นนะตอนนี้นะเรามองว่านะคะ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือคุณมีคนคุยคุณกำลังจะได้เจอใครบางคนที่อาจจะเป็นคนในอดีตหรือคนที่เด็กกว่าเขาจะมามอบความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคุณคุณต้องการความชัดเจน The Judgment คุณต้องการความแน่วแน่คุณต้องการความเปิดเผยที่เห็นได้ชัดแต่ทีนี้ Knight of Pentacles ขึ้นมามันเหมือนกับว่าอะไรความสัมพันธ์นี้มันเป็นผ่านไปอย่างช้าๆมากๆเลยมันดูเหมือนแบบมากกว่าเพื่อนแต่มันก็ยังไม่ใช่แฟนมันยังมีความแบบยากลำบากในการพัฒนาต่างฝ่ายต่างอาจจะเป็นตัวของตัวเองอย่างมากด้วยนะคะแต่คุณก็ไม่ยิ่งหย่อนใจนะ มันคือการกลับไปกลับมาดูแล้วแบบพัฒนาดูยากอะคนโสดนะ ดูแบบว่าเปลี่ยนความคิดตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ3วันดี4วันไข้อยู่ดีๆก็อาจจะอยากแบบชอบอยู่ดีก็ไม่ชอบอะไรแบบนี้ได้นะแต่แนวโน้มไพ่คือ The Judgment The Judgment ที่ขึ้นมาต้องการจะสื่อสารอะไรกับเรานะคะ เรามองว่านะคะในความสัมพันธ์ของคนโสดอะถ้าคุณกำลังจะมีใครบางคนเข้ามาคุยอะ อาจจะมีคนรอบข้างที่ไม่ค่อยสนับสนุนในความรักของคุณเท่าไหร่ ดูจากไพ่นะ The Tower ขึ้นมาทำไมคะ มันเติมเต็มกันไม่ค่อยได้แล้วก็สนใจกันคนละเรื่อง ดูแล้วมีความแตกต่างกันในตนเองทั้งคุณและเขานะคะความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณน่ะมันเหมือนกับว่ายังเติมใจคุณไม่เต็มคุณไม่รีบ มันยังไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่5เหรียญคือการที่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทุ่มเทมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง เลยทำให้รู้สึกว่าไปโฟกัสเรื่องอื่นดีกว่า ในแง่ของความรักนะ คุณอยากมีแฟนไหมคะคนโสดชาวธนูณตอนนี้3เดือนข้างหน้านี้นะคะคุณอยากมีแฟนหรือเปล่า The Date คุณคิดเยอะนะ ถ้าถามว่าคุณอยากมีแฟนไหมนะคะ The Date ขึ้นมาพร้อม9คทากับ1เหรียญ ห่างไกลอยู่เลยอ่ะ เรามองว่าคุณไม่รีบ ถามว่าคุณอยากมีไหมเรามองว่าคุณอยากมีคนที่มาเติมเต็มอาจจะไม่ได้เรียกว่าแฟนนะคุณอยากได้คนที่เข้ามาแล้วแบบอยู่เคียงข้างเราเติมเต็มความรักความสัมพันธ์ให้กับเราจริงๆเลย เพราะเราว่าคุณผ่านเรื่องราวในอะไรหลายๆอย่างในความรักมาเยอะหรือคุณอาจจะมีอิทธิพลเช่นเรื่องงานเรื่องที่บ้านอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คุณต้องไตร่ตรองในเรื่องของความรักอย่างดี นะคะคุณเลยไม่ได้ อยากจะรีบร้อนให้คนอื่นมีความสุขไปก่อนได้4ดาบที่ขึ้นมาเนาะ3เดือนข้างหน้านี้มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับใครอย่างจริงจังบ้างไหมคะ5คทา3ดาบ บ่อยมากเลยเอมมี่ คุณรออ่ะถ้าดูแบบนี้คือเหมือนกับว่ามันยังมีเรื่องที่ไม่เป็นดั่งที่คุณคิดเอาไว้ มันอาจจะมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างเยอะว่าคนที่คุณคุยอยู่คนนี้อาจจะดีหรือไม่ดี ได้5คทากับ3ดาบมันยังมีเรื่องอึดอัดใจมีเรื่องที่คุณต้องคิดมีเรื่องที่คุณจะต้องเลี่ยง Wheel of Fortune มันก็เลยเป็นการบอกว่า ถ้าคุณเจอนะคุณให้โชคชะตาเป็นตัวตัดสินเลยค่ะคุณจะไม่ manage คุณจะไม่พยายาม กับสิ่งเหล่านั้นเหล่านี้เท่าไหร่ ไพ่มันเลยบอกว่าในช่วงนี้ละกันนะคะคุณมีโอกาสในการกลับไปกลับมาในความคิดและการกระทำของคุณได้แสดงว่าคนโสดนะ3เดือนข้างหน้านี้นะคะโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์กับใครบางคนอาจจะยังไม่ได้เด่นชัด ยังคงนิ่งอยู่ยังรู้สึกเลือกไม่ได้ยังไม่อยากตัดสินใจ ยังลังเลนะคุณเลยอาจจะเอาเวลาไปโฟกัสกับเรื่องอื่นๆความมั่นคงของตัวเองการงานเรื่องส่วนตัวมากกว่าที่จะโฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะก็เอาใจช่วยสำหรับเพื่อนๆชาวธนูคนโสดด้วยอาจจะมีโอกาสในการที่จะเจอใครนะแต่ว่าถ้าคุณยังไม่พร้อมก็ไม่ต้องรีบนะคะจังหวะและโอกาสโชคชะตามันเป็นสิทธิ์ที่เราสามารถที่จะเลือกได้เนาะอาจจะเปิดใจได้นะคะแต่ไม่ต้องรีบจนไม่เป็นตัวของตัวเองนั่นเองนะคะก็เอาใจช่วยละกันก็คิดให้เยอะๆนะคะในแง่ของความรักความสัมพันธ์เพราะว่าในสถานการณ์นี้เอมี่คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนชาวธนูอาจจะไม่ได้อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครเท่าไหร่คุณโตขึ้นแล้วอ่ะมันก็เลยเหมือนอยากที่จะมีความรักบนความเข้าใจมากกว่าการที่จะฝืนคบกันไป เนาะดังนั้นก็ใจเย็นๆนะคะเอมมี่ก็จะเป็นกำลังใจให้กับคนโสดชาวธนูอยู่ตรงนี้นั่นเองจ้า สำหรับคนมีคู่ชาวธนูความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะตอนนี้ก็ ดูเหวี่ยงเนาะดูกลับไปกลับมาดูมีอะไรให้คุณคิดมีเรื่องเก่าๆเกิดขึ้นนะคะมีคนเก่าๆสถานการณ์เก่าๆกลับเข้ามาในชีวิตของคุณได้จริงๆคุณต้องการพัฒนาแล้วแหละคุณไม่อยากย่ำอยู่กับที่แล้วนะคะคุณต้องการให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งของชีวิตของคุณแต่ปัญหาเลยคืออะไรนะคะมันมีไพ่10เหรียญแปลว่าอะไรมันมีเรื่องราวของคนภายนอกคนรอบข้างครอบครัวฐานะความเป็นอยู่การงานที่มันมีอิทธิพลกับความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้นะตอนนี้ คุณพยายามทำความเข้าใจในความสัมพันธ์อย่างยิ่งยวดเลยนะ มี Queen of Cup กับ Queen of ดาบขึ้นมา เลยทำให้เห็นว่านะคะ ในสถานการณ์ปัจจุบันความสัมพันธ์ของคุณมันดูแบบ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา 3 วันดี 4 วันไข้อ่ะดูไม่ได้นิ่งมากนักนะคะ คุณพยายามทำความเข้าใจพยายามที่จะจัดการและวางแผนมันอย่างดีแล้ว แต่มันก็ยังคงมีเรื่องที่พูดไม่ได้หรือไม่สามารถที่จะสื่อสารได้อย่างเข้าใจตรงกัน มี Queen of Cup ขึ้นมา มันเหมือนกับว่าคุณพยายามที่จะละมุนละม่อมกับเรื่องราวหลายๆอย่าง แม้ว่าจริงๆแล้วคุณอยากจัดการมันได้เด็ดขาด แต่คุณพยายามให้จะเห็นอกเห็นใจ การเป็นครอบครัวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากขึ้นนั่นเอง ขอดูความคิดของคุณหน่อย คุณรู้สึกยังไงกับความรักความสัมพันธ์ณตอนนี้ หรือคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา The Hermit The Strength คุณรู้สึกเขาแตกเปลี่ยนไปหรอ มุมมองของไพ่นะมองว่า ดูแบบดูไม่ค่อยเข้ากันเลยอะเก็ตไหมความรู้สึกที่คุณมีต่อเขานะคะ The Hermit ขึ้นมาพร้อม The Strength อะมันดูเหมือนจะปรับตัวเข้าหากันแต่ไม่ใช่ Five of เหรียญ <laughs> Five of เหรียญ 5 of เหรียญ นะคะ 5 เหรียญของคุณ ที่ขึ้นมามันเลยดูเหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่า เขาแบบเติมใจคุณไม่ได้อะเขามีอะไรบางอย่างที่ มัน เขาต้องปรับตัวมากกว่านี้เขาต้องพยายามมากกว่านี้นะในความสัมพันธ์นี้นะสิ่งที่คุณคิดนะคะ คุณเหนื่อยอะคุณดูเหนื่อยมากๆแล้วจริงๆแล้วเขารู้สึกไงกับคุณคะ คุณเหนื่อยคุณพยายามเนาะอยากรู้ว่าเขารู้สึกอย่างไร The Devil เขาคิดว่าคุณชอบเอาเรื่องอดีตมาพูดเป็นอย่างนั้นไหมนะคะเนี่ยเรื่องราวในอดีตมันกลับมาใช่ปะเขาคิดว่าคุณชอบเอาเรื่องในอดีตมาพูดมันมีเรื่องเดิมๆเกิดขึ้น ระวังความปัญหาของแบบคนอื่นคนภายนอกที่เข้ามาวุ่นวายเลยอะเลยทำให้คุณทั้งคู่อาจจะ มีเหตุการณ์ที่ไม่สามารถจูนกันได้ติดนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่เรื่องราวระหว่างกันคืออะไรนะตอนนี้นะ The Chariot มันเหนื่อยเนาะ The Star เหนื่อยแต่ดูแบบต้องทนมันมีสภาวะแห่งอารมณ์นะคะความคิดความอ่านการกระทำหลายๆอย่างการพยายามมันเหนื่อยมันต้องสู้มากกว่านี้ เราบอกเลยว่าปัญหาระหว่างคุณทั้งคู่ emotional ระหว่างกันมันไม่จบมันยังต้องมีการแข่งขันการพยายามการละมุนละม่อมมันมีคือ3วันดี4วันไข้นี่คือ ชีวิตคู่ของคุณชาวธนูเลยอะ ปัญหาหลักๆที่จะเจอใน3เดือนนี้คือเรื่องอะไรนะคะกันเอาไว้ก่อนเนาะอย่างน้อยรู้แล้วจะได้ไม่เกิดนะคะ ปัญหาที่คุณจะเจอคือเรื่องอะไรทำนายกว้างนะอย่าไปเครียดว่าต้องเป็นเรื่องของเราขนาดนั้นนะคะมีคนเก่ากลับมา มีอิทธิพลของคนรอบข้างเข้ามาวุ่นวายอิทธิพลของผู้ใหญ่นะคะคนอายุมากกว่าคนเก่าได้ เรื่องราวในอดีตกลับเข้ามาแล้วหรือการช่วยเหลือจากคนรอบข้างที่มากเกินไปนั่นแหละ มีเรื่องราวของ การแสดงออกกับสิ่งที่เป็นจริงไม่เหมือนกัน The Fool พร้อม7คทา คนภายนอกปัญหาที่จะเจอนะคำวิพากษ์วิจารณ์จากคนรอบข้างสิ่งที่คุณเห็นว่ามันดีจริงๆมันไม่ใช่การกระทำที่ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองมากนัก นะคะ The Fool ที่ขึ้นมาความเสี่ยงการกล้าได้กล้าเสียการอยากลองใจ7คทาระวังเลยนะตอนนี้คุณกำลัง ชอบด้านไหนเป็นพิเศษนะคะเขากำลังอยู่ในสังคมแบบไหน สิ่งเหล่านั้นแหละหล่อหลอมให้เขาเป็นแบบนั้นนะระวังละกันเนาะเรามองว่าคุณทั้งคู่อาจจะมีแนวโน้มที่ไปเปลี่ยนกลุ่มเพื่อนคบหรือเปลี่ยนความสนใจ เลยทำให้นิสัยบางอย่างเปลี่ยนไปได้นะคะ ก็อาจจะมีปัจจัยเล็กๆน้อยๆเรื่องราวเหล่านี้แหละที่ทำให้มันมีความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้ราบรื่นหรืออาจจะต้องพยายามมากขึ้นนั่นเอง ทำอย่างไรดีนะคะ Wheel of Fortune Page of Cups The Justice ต้องเป็นตัวของตัวเองให้ได้ ไม่มีใครสามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้เท่าคุณทั้งคู่ ต้องมีการยอมรับข้อเท็จจริงหรืออีกแง่หนึ่งนะ The Fool เมื่อกี้ขึ้นมาแล้วมี King of Cups คือเข้าไปอยู่ในสังคมเขาได้เลย หาเรื่องเซอร์ไพรส์กันและกันหน่อย เป็นตัวของตัวเองนะ หาเรื่องเซอร์ไพรส์กันและกันหน่อยแล้วก็เข้าไปอยู่ในสังคมเขาด้วยนะคะ ไปอยู่เป็นเพื่อนเขา เขาไปไหนเราไปด้วย เขาไปเล่นสเก็ตเราไปด้วย เขาไปเล่นบาสเราไปด้วยแบบเนี้ยไปดูซิว่าเขาใช้ชีวิตอย่างไรนะ อย่าไปเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางว่าคือเธอต้องมาตามใจฉันนะ ต้องมีการแบบเขาเรียกว่า balance blend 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 กันเลยทีเดียว blend ความสนใจไปด้วยกันนะคะ การแก้ปัญหานี้จะได้ไหมนะ เราบอกเลย มีโอกาสที่จะดีแล้วกันเนาะ ถ้าคุณไม่ได้หวังให้มันเกิดอะไรเร็วขึ้นนะคะ Knight ถือเหรียญเห็นไหม6เหรียญ Knight ถือเหรียญ คุณต้องทำความเข้าใจให้ได้ บางครั้งคุณอาจจะต้องยอมที่จะ แบ่งปันกับเรื่องราวบางอย่างให้กับคนรอบข้างหรือเขามากขึ้น อาจจะแนวโน้มนี้อาจจะเหมือนกับว่า ถ้าแฟนคุณต้องการเวลาอยู่กับเพื่อน คุณอาจจะต้องแบ่งเวลาของคุณให้กับเขา นะคะ แล้วหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็จะดีขึ้น นั่นเองนะคะ เพื่อความชัดเจนของตัวเองในอนาคตนะ ก็พยายามแล้วกันเนาะให้มันพยายามผ่านไปได้ใน3เดือนนี้ก่อนนะคะ เพราะ3เดือนนี้มันดูเหมือนกับมีความรู้สึกว่ามันยังมีพลังงานเก่าๆหรือปัญหาเก่าๆกลับเข้ามาให้คุณต้องเครียดและต้องกังวลใจ ก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เอมี่อยากจะบอกเพื่อนๆชาวธนูที่มีแฟนเลยก็คือปัญหามัน ผ่านพ้นไปได้นะคะ แต่อาจจะต้องมีเวลาเข้าช่วยเหลือและคุณก็จะต้องพยายามที่จะยอมเป็นฝ่ายยอมบ้างนะ แต่ว่าไม่ได้ยอมจนเวอร์ใช่ยอมแบบว่ายอมแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะ อย่างน้อยคุณก็จะได้เรียนรู้แล้วก็อาจจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักระยะหนึ่งนะคะ หาโอกาสในการเข้าไปหาสังคมของแฟนคุณบ้างนะคะ เพื่อที่จะได้รู้จักรู้ใจกันซึ่งกันและกันแล้วกันนะรู้จักเขารู้จักเรานะคะรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง รักร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้งนั่นเองนะคะ เอาใจช่วยสำหรับชาวธนูคนมีคู่ด้วยจ้า คำแนะนำจากไพ่นะคะ คุณได้ไพ่ The Moon ในช่วงจังหวะ3เดือนนี้นะ ต้องบอกเลยว่าคุณจะเจอเรื่องของการสับสนกังวลใจนะคะ การที่อาจจะต้องเข้าไปอยู่กับเรื่องของความวุ่นวาย ความรู้สึกกังวล ความรู้สึกไม่แน่นอนในชีวิตนะคะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกถึงความคลุมเครือมากขึ้นด้วยก็ได้นะคะ สิ่งหนึ่งที่เวลาเป็นไพ่ The Moon ขึ้นมาก็เลยบอกว่าคุณต้องพยายามในการที่จะหาเหตุและผลให้ดี แล้วก็พยายามที่จะมีเขาเรียกว่าเตือนมีสติให้กับตัวเองตลอดเวลา ก็คือพยายาม double check recheck เสมอ อย่าไป โฟกัสหรืออย่าไปวุ่นวายกับดราม่าต่างๆ ปัญหาอะไรที่มันอยู่กับตัวพยายามที่จะดึงมันหรือว่าโยนมันทิ้งไปบ้างนะคะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกถึงความชินและชานะ คุณก็เลยพร้อมที่จะอยู่กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นนะคะ The Moon มันขึ้นมาคือเราก็ไม่รู้หรอกว่าอันนี้คือสิ่งที่เราต้องเจอหรือว่ามันเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจริงๆ คุณอาจจะต้องยอมที่จะจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะ แต่ทีนี้มันเป็นไพ่ The Moon คุณอาจจะยังไม่กล้า ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจหรือไม่ค่อยกล้าในการที่จะ manage หรือโฟกัสเท่าไหร่ แต่สำหรับชาวธนู เอมมี่ต้องบอกนะว่า แนวทางของคุณน่ะคุณจะต้องใช้ความ สับสน ค้างคาให้เกิดประโยชน์ อะไรที่คุณไม่มั่นใจอะไรที่คุณรู้สึกว่าต้องระแวดระวัง คุณหาคำตอบให้กับมันมากขึ้น คุณหาข้อมูลให้กับสิ่งเหล่านั้นมากขึ้น เพื่อที่ว่าหากสถานการณ์นั้นมันชัดเจนปุ๊บเนี่ยคุณจะได้มีแนวทางในการ แก้ปัญหาหรือจัดการได้ทันทีไม่ต้องมานั่งคิดใหม่อีกครั้ง นะคะ พยายามที่จะโฟกัสกับจุดต้นตอของปัญหาและสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้นะใน3เดือนนี้นะคะแล้วคุณก็จะสามารถที่จะ rebirth นะคืออะไรเกิดใหม่อีกครั้งนะคะมันอาจจะมีช่วงเวลาแห่งความแบบขุ่นข้องหมองใจกับตัวเราปัญหามันอาจจะประเดประดังมาเยอะหลายด้าน สิ่งหนึ่งที่จะเป็นความเป็นเราเลยก็คืออะไรคะ เป็นช่วงเวลาแห่งความระวังแมงป่องนะแมงป่องที่กำลังจะเดินขึ้นมาระวัง แต่กว่าจะมาถึงตรงนี้พระอาทิตย์อาจจะขึ้นแล้วก็ได้ถูกปะช่วงเวลานี้อยู่กับตัวเองให้มากนะคะแล้วก็ไตร่ตรองยอมรับสถานการณ์หลายๆอย่างได้ดีให้ดีแล้วกันเนาะอย่าไปทำอะไรตามความเคยชินมากนะคะแล้วก็อย่าไป ซีเรียสหรือไปแบบเสพติดดราม่าสื่ออะไรต่างๆมากเกินไป จงอยู่กับตัวเองนี่คือคำจำกัดความของคุณใน3เดือนนี้สำหรับชาวธนูนะคะเอาใจช่วยสำหรับเพื่อนๆชาวธนูทุกท่านด้วยละกันถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวติดต่อมาได้ที่ Line Official Account @emmieshoro ใครอยากให้ทำคลิปหัวข้ออะไรก็เมนทิ้งท้ายด้านล่างเอาไว้ได้เลยนะคะรวมถึงฝากอีกหนึ่งช่องทางการติดตามการผ่านทาง Instagram emmieshoro ด้วยและหวังว่าโอกาสหน้าเราจะยังได้พูดคุยกันแบบนี้อยู่นะคะใครมาฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะขอบคุณมากๆเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ